กิจกรรมพัฒนาตนเองโปรเจกต์8กิจกรรมพัฒนาตนเอง 1 กิจกรรม ที่เข้าร่วม กิจกรรมสิ่งสำคัญครั้งที่2สีชมพูวันที่ 6 ตุลาคม 2566 เวลา 8:30 ถึง 4 โมง ระดับสาขาวิชารัฐประศาสตร์ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือได้มีความร่วมมือกันมีความสามัคคี ร่วมกับผู้อื่น 2. กิจกรรมที่เข้าร่วม นิทรรศการโปรเจกต์ 10 ที่นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ได้จัดทำขึ้นวันที่ 27 ตุลาคม 2556 เวลา 4:30 ถึง 4:45 สิ่งที่ได้ เรียนรู้จากการเข้ากิจกรรมได้รู้จักศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง 3. กิจกรรมที่เข้าร่วมคือกิจกรรมพิธีไหว้ครูสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์วันที่ 13 กันยายน 2566 เวลา 6:30 ถึง 5:30 ระดับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมได้ระลึกถึงพระคุณครู 4. กิจกรรมจัดทำซุ้มแสดงความยินดีให้กับพี่บัณฑิตในวันรับปริญญาวันที่ 9 สิงหาคม 2556 เวลา 10 โมง ถึง 4 โมง สิ่งที่ได้เรียนรู้ได้เห็นถึงความเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมส่วนรวมมีความสามัคคีฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันรู้จักการวางแผน 5. กิจกรรม ร่วมจัดบอร์ดโปรเจกต์ 4 Smart Office บริษัทปตท.จำกัดวิชาระบบงานสารบรรณ และการ จัดการสำนักงาน วันที่ 20 ตุลาคม 2556 เวลา 10:30 ถึง 11:30 สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้ากิจกรรม รู้จัก ค้นคว้าหาข้อมูลและวางแผนในการทำงานตามขั้นตอน